ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาทำ pick a card รักใหม่ใกล้ฉันนะคะ รักใหม่ใกล้คุณเนี่ยนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ มีสามตัวเลือกให้เลือกค่ะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามค่ะ
ถ้าเลือกได้แล้วก็ไปฟังคำทำนายกันเลยนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เราก็มาเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนๆตอนนี้กันก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เพื่อนๆเป็นยังไงมั่งนะคะ Judgment อัศวินถ้วย สามเหรียญ
ตัวตนของเพื่อนๆในช่วงนี้นะคะกำลังจะได้เจอสิ่งที่ใช่นะคะ เส้นทางที่ใช่ การรู้ภารกิจหน้าที่การงานกัลยาณมิตรนะคะ เพื่อนลงทุน ผู้คนสิ่งแวดล้อมที่รู้สึกมันโอเค ความรู้สึกมีอารมณ์เบิกบาน ตื่นเต้น มีแรงกระตุ้น ตื่นตัวที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง และรู้แน่ว่าเพื่อนจะต้องได้รับการสนับสนุนอุดหนุนอย่างดีจากคนรอบข้างนะคะ
ค่ะ ต่อไปเราก็มาเช็ค เช็คผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นนะคะ รักใหม่ใกล้ฉัน location ที่ใกล้เรานะคะ สิบใบนะคะ เจ็ดดาบ ราชินีเหรียญ The Hermit สองดาบ หกเหรียญ สองถ้วย ว้าว ชอบชอบนะคะ อันสองถ้วยเนี่ย Love in Love The Fool เก้าไม้เท้า The Death King เหรียญ ว้าว สายเปย์แน่นอนคนนี้
รักใหม่ใกล้ๆเพื่อนๆนะคะ รักใหม่ใกล้ฉัน จะเป็นคนเงียบๆแอบๆนะคะ ชอบความสันโดษ ปิดบังตัวเอง และความอิสระ ความเป็นส่วนตัวนะคะ เป็นคนที่เจ๋ง มีความเพียบพร้อม มีความเป็นคู่ทวินเฟลมกับเพื่อนๆด้วยนะคะ มีความแตกต่างกันต่างชาติต่างภาษาต่างพื้นที่ต่างสถานะ พบเจอกันทางออนไลน์ เป็นคนที่ไม่ใกล้ไม่ใกล้ตัวนะคะ เขาค่อนข้างฐานะดีร่ำรวยสายเปย์เลยค่ะ ใจดี มีเสน่ห์ มีชื่อเสียง ไฮโซ High profile นะคะ จบสูงถึงขั้นด็อกเตอร์เลยค่ะ ขยันเรียนรู้ชอบเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เป็นคนที่มีดีอยู่มาก แต่จะชอบเก็บซ่อนตัวตน ไม่อยากให้ใครเข้าหา ห่วงเนื้อห่วงตัว เข้าหายาก หาจัวหาจับตัวได้ยากนะคะ รูปร่างค่อนข้างสูงเพรียว ผิวขาวเหลือง บุคลิกสุขุมรอบคอบ รักรักความมั่นคง ถ้าเจอเพื่อนๆแล้วก็จะรู้สึกถูกชะตากันเป็นอย่างมาก และอยากที่จะเปิดรับเพื่อนๆ เข้าไปเรียนรู้จักโลกส่วนตัวของเขาที่ไม่ง่ายที่จะเปิดต้อนรับใครนักนะคะ เพราะความรู้สึกถูกชะตากันเนี่ยแหละค่ะ เพื่อนๆพิเศษ special มากๆเลยค่ะ
ต่อไปก็มาดูลักษณะอื่นๆของเขาเพิ่มเติมนะคะ ลักษณะอื่นๆของเขาเพิ่มเติม ดูสดใสหน้าเด็กดูอ่อนกว่าวัย ว้าว หน้าแขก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 ก็หล่อแบบแขกๆนะคะ มีรอยสักค่ะ ลุคแบดบอย ว้าว ลักษณะของเขานะคะ No No คืออะไร คนที่อยู่ในใจหรือเปล่านะคะ คิดบวกรักษาศีล Move on ให้เร็วให้ไวนะคะ คนดีๆ สิ่งดีๆ รออยู่ข้างหน้าค่ะ
คำไกด์ไลน์ต่างๆที่ออกมานะคะ เพื่อนๆก็ไปลองพิจารณาดูนะคะ
ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่ง ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆให้กับช่อง Mama Dog Tarot Diary ก็จะขอบคุณมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่สองนะคะ สตรอเบอรี่ กับ pick a card หัวข้อ ความรักครั้งใหม่ใกล้ฉันเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เราก็มาขอเช็คพลังงานของเพื่อนๆนะคะ ว่าช่วงนี้เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างนะคะ King of Wands สิบไม้เท้า ราชินีถือดาบค่ะ
รักครั้งใหม่ใกล้ฉันนะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆนะคะทำงานหนักนะคะ ลุยโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียว หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีริมลิสต์ช่างเลือกสักหน่อยนะคะ คนไหนที่ไม่ใช่ก็ตัดออกอย่างไว
มันต้องอย่างนี้ถึงจะเหมาะสมกับคนที่เก่งฉลาดดูดีมีเสน่ห์มีสไตล์อย่างเพื่อนๆใช่ไหมคะ เพราะว่าเพื่อนๆเข้ามาฟังคลิปนี้ก็ต้องสนใจเรื่องความรักอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะคะเพื่อนๆ มี dream list ใช่ไหมล่ะ เยอะอยู่ใช่ไหมล่ะ ต่อไปเราก็มาดูเข้าเรื่องกันเลยนะคะว่า รักครั้งใหม่ใกล้ฉันเขาเป็นคนยังไงคะ รักครั้งใหม่ใกล้เพื่อนๆนี่นะคะ เขาเป็นคนยังไงบ้างนะคะ สิบใบนะคะ ใบแรกแปดเหรียญ ใบที่สองเจ็ดเหรียญ โอ้โห เหรียญเยอะมาก ใบที่สาม สามไม้เท้า ราชาถ้วย แฮงแมน เด็กถือดาบ สองเหรียญ ห้าดาบ แปดถ้วย แล้วก็ใบสุดท้าย แปดดาบค่ะ
รักครั้งใหม่ใกล้ฉันของเพื่อนๆนะคะ จะเป็นคนที่มีปมอดีตเกี่ยวกับความรักฝังใจ หรือมันจะมี เอ่อ energy คนเก่านะคะ ที่เคยคบกันมาแล้ว หรือว่าเคยคุยกันมาแล้วนะคะ เดินหันหลังขอห่างกันสักพัก อาจจะยังไม่ได้ตัดจบกันเด็ดขาด มันยังมีความคิดถึงเฝ้ารอคอยกันอยู่ จำใจตัด ตัดห่าง เอ่อ ออกห่างกัน เพราะว่ามีเรื่องเข้าใจผิดที่ยังแบบหาคำตอบไม่ได้ หาผลลัพธ์ยังไม่เจอนะคะ หาทางออกไม่เจอ หรือจะเป็นคนที่เพื่อนๆกำลังรอฟังคำตอบ ความในใจจากเขา มันมีความรู้สึกค้างๆคาๆกันอยู่ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง จะรักหรือจะเลิก มันยังมีความห่วงหาอาทรกันอยู่ ห่างกันไปเพื่อทบทวนว่าลึกๆแล้ว แท้จริงแล้วเขากับเพื่อนๆนะคะ จะยังอยากมีกันและกันอยู่จริงๆหรือไม่ สรุปก็คือคนเก่าค่ะ ที่รอคอยการกลับมาทำงานในความสัมพันธ์ให้ชัดเจนขึ้น หรืออาจจะเป็นคนที่เคยคบกันแบบไม่มีสถานะนะคะ Friend with Benefit อย่างนี้เป็นต้นประมาณนี้ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆเพิ่มเติมนะคะ อาจจะเกี่ยวกับเพื่อนๆ หรือว่าเบาะแสเนื้อคู่ของเพื่อนๆ เอ้ย รักครั้งใหม่ใกล้เพื่อนๆนี้นะคะ คุณมีวาจาประกาศสิทธิ์พูดแต่สิ่งที่ดีๆ เคารพรักให้เกียรติผู้อื่นเหมือนกับที่คุณทำให้กับตัวเอง อยากเป็นมากกว่าเพื่อน อ้าว แล้วก็รับราชการค่ะ เขาจะเป็นคนที่ทำงานราชการนะคะ ครูอาจารย์ แล้วก็นักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ pick a card ในวันนี้ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆ ให้กับช่อง Mama Dog Tarot Diary ก็จะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนที่เลือกกองที่สามของเรานะคะ รักใหม่ใกล้ฉัน หัวข้อ pick a card ของเราในวันนี้นะคะ รักใหม่ใกล้เพื่อนๆนะคะ ที่สะดวก location ใกล้ๆเพื่อนๆนี้นะคะ จะเป็นยังไง ตอนนี้ก็เราก็มาขอเช็คพลังงานของเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เพื่อยืนยันความแม่นยำของกองที่คุณเลือกนะคะ The Moon หกเหรียญ แล้วก็หกเอ่ยเจ็ดไม้เท้าค่ะ เพื่อนๆช่วงนี้นะคะ ก็ดูมีความกังวลคิดอะไรวนๆนะคะ อาจจะมีคนกำลังคอยจับตามองรอนินทาเพื่อนๆอยู่ ถ้าทำอะไรแบบว่าผิดพลาดนะคะ กำลังถูกจับตามองค่ะ ช่วงนี้ต้องเก็บฟอร์ม คีปลุกนะคะ อย่าให้พลาด อย่าให้พลาด รู้สึกกดดันนะคะ คุณกำลังถูกเปรียบเทียบกับคู่แข่ง ดูเหมือนว่ากำลังจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะคะ เหมือนจะกำลังแพ้ กำลังจะแพ้ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ พยายามลองตั้งใจทำ ไม่แคร์ฟังคำคนนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะมีโอกาสชนะได้นะคะ ยังมีโอกาสนะคะ สู้ๆ มีโอกาสพลิกล็อกนะคะ ต่อไปเราก็มาเข้าเรื่องเลยนะคะ ถ้ามันตรงก็ฟังต่อนะคะ สำหรับรักใหม่ใกล้เพื่อนๆนี้นะคะ เขาจะเป็นคนลักษณะยังไงนะคะ ขอสิบใบนะคะ ราชินีถือเหรียญ สองเหรียญ หกดาบ สิบเหรียญ เก้าดาบ หนึ่งถ้วย Judgment แปดไม้เท้า สี่ดาบ และใบสุดท้าย The Hermit ค่ะ รักใหม่ใกล้ๆฉันนะคะ ใกล้ๆเพื่อนๆเนี่ยค่ะ รักใหม่ของเพื่อนๆก็จะเป็นคนใหม่ๆเลยค่ะ ใหม่นะคะ มีโอกาสเป็นเนื้อคู่ของเพื่อนๆได้เลยนะคะ มีโอกาสลงเอยกันได้เลยนะคะ เป็นคนที่ต้องเดินทางไปทำงานต่างถิ่นบ้านเกิด แล้วได้ดิบได้ดีสร้างตัวได้ในต่างแดนนะคะ ทำงานเกี่ยวกับการรักษานักกายภาพบำบัด หมอแพทย์พยาบาล งานให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้อื่นนะคะ งานประเภทให้ความช่วยเหลือก็มีหลายอย่างนะคะ ก็หลากหลายอาชีพ หมอดูก็ก็อีกอาชีพหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็ดูดูแล้วกันค่ะ เขาก็จะมีเป็นคนที่มีฐานะดีแล้วนะคะ มีบ้านมีรถทรัพย์สิน มีเงินมีทองเรียบร้อยแล้วค่ะ ชีวิตดูมีความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จแล้ว เป็นคนที่มีความมั่นคงมั่นคงเรียบร้อยแล้วค่ะ บุคลิกนิสัยก็จะนิ่งๆเรียบร้อย เป็นคนจิตใจดีมีเมตตาอยู่ในศีลธรรมนะคะ ผิวพรรณก็ผิวสีปานกลาง รูปร่างสันทัด หุ่นดี ค่อนข้างไปทางลีน ไม่อ้วนแน่นอนค่ะ สูงไปทางสูงโปร่งนะคะ ไหล่กว้าง มีกล้ามนะคะ เอ่อ เป็นคนที่มีแววตาประกายน่าดึงดูด มองแล้วใจละลายเลยค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะเป็นคนที่ให้คุณค่ากับความสำคัญทางจิตใจภายในมากกว่าภายนอกวัตถุนิยมนะคะ ถึงเขาจะมีทุกอย่างแล้วก็ตาม แต่ไม่ติดหรูติดแกรมตามเทรนประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูการ์ดเพื่อขยาย เกี่ยวกับคำคำทำนายคำใบ้เกี่ยวกับรักครั้งใหม่ใกล้ฉันสำหรับเพื่อนๆนะคะ ว่าคุณได้อะไรบ้าง คนคุณมีสิทธิ์เลือกนะคะ Yes เขาคือ soulmate คนที่อยู่ในใจนะคะ พัฒนาตัวเองค้นหาตัวตน งานอดิเรกทักษะอื่นๆ อาจจะเป็นคำแนะนำอย่างนี้นะคะ มีรอยสักลุคแบดบอย มาอีกแล้ว ทำไมช่วงนี้ได้นี้บ่อยจัง แสดงว่าเราชอบนะคะ หรือเปล่า คนใกล้ตัวจังหวัดเดียวกัน คิ้วเข้มจมูกโด่งค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ pick a card รักใหม่ใกล้ฉันสำหรับเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆให้กับช่อง Mama Dog Tarot Diary ก็จะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้า ถ้าถูกใจก็ช่วยแชร์กันด้วยนะคะ ขอบสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขร่ำรวยเงินทองกันทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบาย